น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมตะวันดำ ศิษย์พนัญเชิงครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อันนี้มาแทนเหรอ
ครับผม
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัวเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เองแต่เราก็มีรายการอยู่ไหม
ครับผม ไม่ครับ
ยังไม่มีแต่เราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม ศิษย์พนัญเชิงครับ
อยู่ที่จังหวัด
มหาสารคามครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั่ง
อ่าลูกพี่พี่ในค่ายครับ
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สามสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อ่า วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย ตะเกียบเหล็ก
ครับ
เคยต่อยเขายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เอามวยเขาครับมวยฝีมือ
วะ วันนี้มาเจอตะเกียบเหล็กนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
อ่า รอชมบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะแล้วก็ไปแก้ไขวุฒิเข้าไปเดียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่นี่ครับ
<laughs> วันนั้นต่อยกับ
สูตรสำเร็จครับ
เป๋มั้ง
ชนะคะแนนครับ
อ่าชนะคะแนนไปวันนั้นเวทกี่กิโล
สามสิบเจ็ดครับ
สามเจ็ดวันนี้ต่อยเวทที่
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดบางเช้าสอบหนักยัง มาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีเลย ผ่านเรียบร้อยนะครับ ช่างเนาะ
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
โลเดียวครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าไฟแล้วครับ
คนจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน ถึงจะมาแทนรู้ตัวผู้เมื่อวาน แต่เต็มที่แน่นอนอ่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีผ่านครับ